สรุปว่านี่อาจารย์ก็สิให้มีแค่นี้แหละ เพราะไปตามสูตรนะ สูตรบนสูตรล่างนั่นแหละ หน่วยสิบนี่มันเข้าดีบ่ เอาสูตรตัวนี้เราเป็นสูตรอ้างอิง จักสิเข้าบ่ดอกงวดนี้ หลักร้อยมัก 5 แอด เข้าเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามันเบิ้ลก็ว่าไป แอดซื้อสองใบเอง มาดูไอ้ล่างเนี่ย เลขล่างก็เอาสูตรนี้ที่มันเข้าเนี่ย จับคู่แล้วมันเข้าตลอด ก็เลยสิเขียนให้ว่ามีเลข 3 น่าจะติดอยู่มัน ก็มันมีเก้าชุดนะ มันเข้างวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่ ก็ลองมาว่างวดสูตรนี้มันสิเข้าบ่ ไอ้งวดนี้มันสิเข้าบ่ บางทีก็เขาก็มาเดินมาสามงวด สูตรมันบางทีเข้า มีเข้ามีหลุดครับ แอดก็เล่นบ่หลายซุมื้อนี้ ฟันธงก็เบาๆ พอได้ลุ้นเนาะ สรุปส่งท้ายงวดวันที่ 1 เดือนพฤศจิกา 66 ก็สิประมาณแค่นี้แหละครับเนาะ เอฟซีผู้ใดสนใจก็เอาไว้พิจารณา สูตรมันก็มีเข้ามีหลุด แต่สูตรเอาสูตรเอาเนาะ เนี่ยสูตรนี่ นี่ มันก็เข้าอยู่เนาะ แต่ว่าเขา งวดที่แล้วบ่ได้ลงเลย เพราะว่าหยัง อัน เอ้ย มาลองเฮ็ดเบิ่งว่า เอามันเข้า ก็เลยเอางวดนี้มาเป็นรากอิงหน่อย ส่วนสูตรบนก็สิเป็นสูตรเก่าล่ะ งวดที่แล้วมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลย สูตรนี้มันก็สิเป็นอันเลขวนมากกว่า มันมาบ่พอได้ลุ้นกันนะ นิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับเอฟซีแฟนหวย ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน สิกินข้าวแล้วอาจารย์ก็ได้ มื้อนี้ผิดหวังจากผู้สาวก็บ่หยังดอก สิไปเข้าโอมิแหละจักหน่อยมื้ออื่น